KENWOOD the all in one.
เดี๋ยววันนี้เราจะมาลื้ออะไรที่มันไม่ใช่ KENWOOD เราจะเอาออก ครับโอเคครับหลังจากที่เรา Upgrade ในส่วนของตัวลำโพง
ครับ อ่ะฮะ
รวมถึงตัวซับวูเฟอร์ไปแล้ว
เรียบร้อย
ตอนนี้เราจะมาต่อเนื่องกันในการ Upgrade Head Unit นะครับแอบ
หัวใจของระบบของเรานั่นเอง
หัวใจหลักเนื่องจากถ้าต้นน้ำ
ครับ
มาไม่ดี
อ่ะฮะ
ปลายทางมันก็จะปล่อยปลายน้ำมันก็จะเสียงไม่ได้ดีตามไป
คือตัวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เป็นระบบที่ให้ความบันเทิงในเรื่องราวของภาพและเสียงเท่านั้น
ครับ
ยังให้พลังงานไปสู่ลำโพงแต่ละตัวด้วย
ใช่
นะครับในชุด High Power แบบนี้
รุ่น
ซึ่งบอกได้เลยว่ากำลังขับที่ให้มาจากโรงงานเนี่ยเพียงพอต่อความต้องการสำหรับรถโดยสารแบบ
ครับ
เอส ยู วี แบบนี้ได้เลย
คือที่รุ่นที่ผมเลือกคือ DNX เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ S
ครับ
ซึ่งเป็น ซี เก้า ตัวท็อปนะครับแล้วก็ตัวนี้มี Garmin ด้วย
ใช่แล้วก็มันออกแบบมาเพื่อรถ เก้าสิบ ด้วย เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ ใช่ไหม <laughs> บังเอิญอ๋อโอเค
ไม่ไม่ มันบังเอิญ มันบังเอิญนะครับทีนี้ด้วยตัวนี้เองเนี่ยคุณสมบัติแฟนๆก็น่าจะรู้แล้วก็คือมี
ครับ
Garmin
ครับ
มี Apple CarPlay Android Auto มี
อ่าฮะ อ่าฮะ
Air Mirroring มี ยู เอสบี
ครับ
สอง พอร์ตเยอะ
โอ้โหแล้วก็
เดี๋ยวไปดูในคลิปก่อนๆแล้วกัน
แล้วก็รวมไปถึงนะครับการรองรับกล้องทั้งกล้องบันทึก
อ่ะ ใช่
กล้องถอย
ครับตัวนี้รองรับกล้องสามตัว
นะครับ แล้วก็รวมไปถึงกล้องวิวด้วย camera view ด้วยด้วย
ใช่ครับผมทีนี้
อ่า
การที่เราจะมา DIY หรือต่อกันเองหลายๆคนจะกลัวก็ตรงนี้แหละเพราะนี่เลย
ครับ โอ้โห
นี่เลย
นี่
มันจะดูเยอะแยะมากมาย
เรื่องสายไว้ใจผม Yes.
เพราะไม่เคยมาทันขอบคุณมาก
<laughs> นี่
<laughs> อ่ะทีนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนคร่าวๆดีกว่าว่าเห็นแล้วอย่าเพิ่งกลัว
อ่ะจะมี อย่าไปคิดมากสายสายสีม่วงนี่บางบัวทองเชื่อมต่อเข้า
ครับผม ไม่ไม่ใช่ นั่นรถไฟฟ้าโอ้โหคนเขาจะตามคุณน่ะเอออ่ะทีนี้นะครับสายไฟหลักๆก็คือตัวสาย
ครับ
ดี ซี เนี่ยจะเป็นชุดนี้
ครับ อ่า
นี่
นี่ปลั๊กนี่นะครับผม
นี่นี่จะเป็นปลั๊กนี้นะครับ
แน่นอนนะครับก็จะมีหัวใจหลักๆอยู่สามเส้นเรามาเริ่มกันที่สายแรกเลยนะครับสายหนึ่งนี่คือพุทธมณฑล
อ่า <laughs> ไม่ใช่
มันจะไม่เล่นละอ่ะ
สายเหลือง
โอเคสายเหลืองนี่ก็คือสายนะครับที่ท่านรู้ก็ดีเลย
วายทีสายเหลือง <laughs> ดีๆดิเขาต้องการความรู้
ก็ต้องการพวกรู้ก็เรื่องจริงไงซีเรียสอยู่
อ๋อโอเค
สายเหลืองคือสายสำคัญ
ครับผม
นะครับสายเหลืองก็คือสายไฟตรงนะครับเป็นไฟแช่หรือที่เขาเรียกไฟแช่นะครับ
อ่าตรงจากแบตเตอรี่เลย ครับผม
ไว้สำหรับเลี้ยง memory นาฬิกาการตั้งค่าการ setting ต่างๆโอเคไปที่สายสองเลยนะครับ
อ่า โอเค อ่า
อีกหนึ่งเส้นครับสีแดงครับเหลืองเสร็จแดงเลยนะครับ
อ่า ครับผม
สีแดงเนี่ยจะเป็นไฟกุญแจ
สวิตช์กุญแจ เอซีซี
หรือที่เรียก เอ ซี ซี หรือถ้าไม่รู้ก็คือแก๊กแรกก่อนสตาร์ทอ่ะ
อืม อ่า
ก่อนจะเปิดไฟ on แล้วหน้าปัดติดอ่ะเขาจะเรียกว่า
ใช่ ครับ
เอ ซี ซี
โอเค
นะครับผมไฟที่สามครับสายดิน
อ่าสำคัญเลย
นี่นะครับให้ท่านนะครับต่อลงพื้นพระสุธานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อกราวในรถนะฮะ
พื้นตัวถังรถนะครับผมอ่าเดิน
ครับผมขั้วลบนั่นเองอ่าโอเค
ลงเดินลงตัวตัวถังรถตรงบริเวณไหนก็ได้นะครับที่อยู่ใกล้ๆกับวิทยุนะครับ
อ่าโอเค ครับผม
ไปที่สายต่อไปนะครับนี่สายสำคัญเช่นเดียวกันนะครับสายไฟหรี่ครับว่าท่าน
อ่าไฟสีส้ม
มีทำไมนะครับเวลาเราเปิดไฟหรี่นะครับหน้าจอของ
ครับ
KENWOOD ทุกรุ่นจะทำการปรับแสงอัตโนมัติเมื่ออยู่ในยามค่ำคืน
ใช่ เราสามารถตั้งค่าไว้ว่าตั้งกลางคืนเนี่ยสมมติเปิดไฟหรี่ปุ๊บ dim แค่ไหนแล้วเราเซตดั้งต่างหากได้ด้วย
ใช่โอเคนะครับหรือแม้กระทั่งวิทยุปิดไว้พอเวลาเราเปิดไฟหรี่นะครับก็จะมีไฟจากปุ่ม
อ่า ครับผม อืม
อ่าเปิดเปิดปิดเรียก volume ก็จะขึ้นมาด้วยโอเคนะครับไปสายต่อไปเลยนะครับสำหรับสายเส้นนี้ P-CON นะครับหรือที่เรียกกันว่าสายรีโมทนั่นเอง
ใช่ โอเค พีคอน สีน้ำเงิน ครับผม
Power Connect นะครับสำหรับปล่อยกระแสไฟเวลาเปิดวิทยุแล้วให้ Power Amp Bass Box หรืออุปกรณ์
ครับ อืม
Preamp Crossover Equalizer
อืม อ่า
Processor นะครับอุปกรณ์ที่พ่วงเชื่อมต่อนะครับเพื่อต้องการสัญญาณในการเริ่มต้นทำงานจากวิทยุนั่นเอง
ครับ โอเค
โอเค สายรีโมทนั่นแหละครับผมต่อไปนะครับตัวนี้ Antenna Con ครับ
อืม
สำหรับรถยุค เก้าสิบ ถือว่าจำเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าจะเป็นสายสำหรับในการเชื่อมต่อกับเสาอากาศ
ครับผม
เอฟเอ็ม
ที่ยังแบบขึ้นลงอยู่เนาะโอ่เค
ใช นั่นเองนะครับหรือเสาอากาศภายในบางรุ่นจะต้องใช้สายตัวนี้เพื่อทำการเชื่อมต่อในการ
อ่า เลี้ยงสัญญานะ
เลี้ยงสัญญาณสำหรับเสาอากาศ
อืม
เอฟ เอ็ม นะครับตัวต่อไปนะครับโอ้โหเซอร์ไพรส์มากเลยครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ
ครับผม
P Camera Cam นะครับ
ครับผมก็คือ cam บวก cam ลบมันจะมีสองเส้น
อ่า
ตัวนี้เอาไว้ต่อสำหรับ กล้อง KENWOOD ตัวกล้องหน้าก็คือ ซีมอส
ครับ
สามสองศูนย์ เท่านั้น
นี่นะครับ
คือมันสามารถต่อเสร็จแล้วกด control จากหน้าจอเครื่องได้เลย
ใช่ เพื่อให้กล้องตัวนั้นทำงานสำหรับสายสีเหลืองฟ้านะครับฟ้าเหลืองเนี่ยนะครับสายนี้คือ
นะครับ อ่าเป็นเป็นตัว
เจอเจอแฟนใหม่ๆฟ้าเหลืองนะครับ
เพราะ
Steering Wheel Remote Input นะครับสำหรับ Interface
ใช่สำหรับต่อรถที่เป็นต้องผ่านพวกระบบ แคนบัส แล้วต้องมี interface ทั้งหลายเนี่ยจะใช้เส้นนี้เส้นเดียว
ใช่ จะใช้เส้นนี้เส้นเดียวนะครับ
ครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถทั่วไปเดี๋ยวมันจะมีต่างหากอยู่ด้านหลังเดี๋ยวชี้ให้ดูอ่ะ
อ่าอีกชุดหนึ่ง อ่าสำหรับเส้นนี้นะครับสีเขียวนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเราเลยแยกกาวออกมาอีกหนึ่งชุดนะครับสำหรับไปลงกับ
ครับ
parking
ครับ
นะครับแต่ถ้าใดอยากจะดูความบันเทิงในขณะที่รถไม่ต้องจอดหรือยกเบรกมือก็สามารถจะเชื่อมต่อเส้นนี้เข้ากับสายกาวสีดำตัวนี้ได้เลยนะครับเพื่อให้วิทยุสามารถใช้งานได้ตลอดนะครับ
ครับ ครับ ถูกต้องครับผม ครับผม
ตัวต่อไปนะครับสีม่วงเส้นนี้นะครับสำหรับนะครับกล้องถอยหลังนั่นเองนะครับนี่นะฮะ
อ่ามันเอาไว้ทิกเวลาเอ่อเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บภาพจะ
ใช่
pop up
ตัวตัวนี้จะต้องเอาสายตัวนี้ไปเชื่อมต่อกับไฟกล้องถอยหลังนะครับผมสำหรับชุดนะฮะสุดท้าย
กล้องถอยหลังทันที ครับผม
จะเป็นชุดของสายลำโพงนะครับ จะมีสี่เส้นอ่าสายลำโพงด้านอ่าด้านหน้านะครับ
อ่า ครับผม
นะครับ จะเป็นฝั่งซ้ายจะเป็นสีขาว
โอเคคู่
ฝั่งขวาจะเป็นสีเทา
อ่านี่สำหรับคู่หน้านะครับ
นะครับคู่หน้านะครับ อันนี้คู่หลังนะครับ สายลำโพงเส้นหลังซ้ายจะเป็นสีเขียว
อ้าวหลังขวา
หลังขวาจะเป็นสีม่วงครับ
โอเค
ส่วนบวกลบก็ตามเลยครับ มันจะมีแถบอยู่ตรงนี้ของแต่ละรุ่นนะครับสำหรับสายลบนะครับนะ
อืม ครับ ก็อันนี้สำหรับ ดี ซี cord ก็คือชุดใหญ่ของมันสำหรับปลั๊กเมนหลักของมันเลย
ง่ายนิดเดียวครับคุณทุกท่านครับ
ง่ายนิดเดียวนะครับทีนี้
ง่ายมาก
แอบแอบให้ดูอีกทีนะครับ ในส่วนของตัวหลังเครื่องนะครับ
ครับ
จะมีช่อง Dash Cam นะครับต่อสำหรับตัวกล้อง
ครับ
ดี อาร์ วี เอ็น ห้าสองศูนย์
โอ้โห
อ่านะครับ
ห้า
มี เอ วี Input แล้วก็ตัวนี้เป็น ยู เอส บี นะครับ รุ่นนี้มีมาให้ สอง พอร์ตนะครับหนึ่งจุดห้า
ครับ
แอมป์ทั้งคู่นะครับผม
อ่าฮะ
อ่า อันนี้สายอากาศสายสัญญาณนะ
ใช่
อ่า
มี dash cam ให้ด้วย
อ่าก็คือเมื่อกี้ที่ผมบอกกล้อง
อ่าแล้วก็
ห้าสองศูนย์ เนี่ย
ครับ
ถ้าเราจะต่อกล้องบันทึกเนี่ยต้องมีสัญญาณภาพเนี่ยมาต่อตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นช่อง
โอเค
control
อืม
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยต่ออันนี้ได้นะครับ หรือถ้าคุณไม่ได้ต่อกล้องบันทึก ตรงนี้สามารถต่อเป็นกล้องหน้ารถจะไว้ช่วยจอดได้เหมือนกัน
อ๋อ
ก็คือเข้าพอร์ตนี้
โอเค แล้วก็นี่นะครับปลั๊กกล้องถอยหลังนะครับทุกอย่างจะมีการเขียนไว้นะครับสำหรับ
ครับ
option ที่มีการเพิ่มเติมขึ้นมา
อืม
ในรุ่นธรรมดาที่ไม่มีนะครับ
ครับผม
แล้วก็นี่เลยครับเพื่อความชัดเจนในการพูดคุยโทรศัพท์นะครับก็จะมีสายเสียบไมค์ให้ด้วยนะครับสำหรับบลูทูธ
อืม ใช่ ครับผมนี่เลย อืม
โอเค
ก็ค่อนข้างจะครบถ้วนและ ส่วนชุดนี้ชุด Pre out ก็สำหรับพวกที่อัพระบบที่มี power amp ก็ต้องต่อ
ใช่
pre out จากตรงนี้ด้านหลังเครื่อง
โอเค
อ่ะ ก็ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่แบบไม่มั่นใจอยู่
ครับ อ่ะฮะ
เนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองติดตั้งกันให้ดูนะครับว่าหลังจากที่เราเรียนรู้พวกนี้แล้วความจริงแล้วมันไม่ยากละ
ครับผม ครับ ครับ
ไป
นะครับถ้าเกิดจำไม่ได้ก็ย้อนกลับมาดูอีกทีครับเราไปต่อพร้อมกันนะ
ลุยกันฮะ ใช่ครับแล้วถ้าจำไม่ได้อีกที
ย้อนกลับมาอีกครับผม
ครับผมพอพอโอเคไปครับ
<laughs> โอเค
เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
อ่ะโอเคครับก่อนอื่นนะครับในการถอดวิทยุทุกครั้งจำไว้นะครับเด็กดีเด็กดี
ครับ
ต้องล้างมือก่อนนะครับ
ครับผมเหรอ
<laughs> กันหน้าจอมันเปื้อน
โอเคอ่ะผม
แล้วก็สิ่งที่สองนะครับที่ต้องทำครับก่อนที่จะทำการถอดจออย่าลืมเอาแผ่นถ้าเป็นซีดีกดเอาแผ่นออกก่อนไม่งั้นเดี๋ยวถอดวิทยุเสร็จปุ๊บแผ่นจะคาเครื่องอยู่ด้วยนะครับ
อืม โอเค ต่อไม่ได้ครับโอเคครับ
และก็ก่อนที่จะทำอะไรกับวิทยุทุกครั้งครับดับกุญแจเลยครับ
โอเค
หรือถ้าจะให้ดีเป็นไปได้ก็ไปถอดขั้วแบตออกก็ได้นะครับ
ครับ
โอเคเสร็จแล้วก็ทำการรื้อเลยครับสำหรับรุ่นนี้มันจะมีน็อตอยู่สองตัวแต่ในรถทุกท่านเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นแล้วข้อควรระวังก็ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนทำการรื้อนะครับ
อ่า ใช่ ใช่ อืม
โอเคอ่ารุ่นนี้นะฮะก็ง่ายๆเลยครับเราถอดกันง่ายๆเลยครับเพราะว่าเขามีกรอบหน้ากากมานะครับแล้วก็ทำการสกิดเลยครับนี่นะฮะทุกมุมปึ๊บปึ๊บ
อ่ามา
เสร็จแล้ว นะฮะนี่นะฮะโห
นี่ดูขาให้ดีนะฮะ
บอบบางหน่อยนะฮะ DIY มาเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเมื่อทำการเสร็จแล้วนะครับนี่ดู
โอเค อ่ารถ เก้าสิบ ก็อาจจะมีการโมมา
สำหรับขาจับ
อ่า
อืมแล้วก็รวมไปถึงหน้ากากนะครับ
เป็นเรื่องธรรมดา นะครับผม นี่เราถอดมาพร้อมกันเลยนะฮะ
ครับผม อ่ะโอเค
โอเค
อ่านะครับ กระดกตูดขึ้นนิดนึงอ่าสำหรับนะครับสายที่จะตึง
อ่าโอเค
อ่าแค่นี้เองครับผมเรียบร้อย
นะ
อืม รวบสายให้หน่อยเจอรวบตึง อ่า เรียบร้อยครับสำหรับการประกอบร่างนะครับ เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ กับรถยุค เก้าสิบ
นี่ไงโอ้โหเนียนๆกันไป
นะฮะ เฉียบทุกมุมมองนะฮะก็ยังสามารถจะใช้งานแล้วก็รวมไปถึงนะครับความบันเทิงนะครับสำหรับวัยรุ่นยุค
ครับ
เก้าสิบ อย่างคุณก็ต้องมีแผ่น ซี ดี ยุค เก้าสิบ หน่อย
ใช่ครับผมนี่
<laughs> อ่าโอเคนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยนอกจาก Garmin แล้วมีฟังก์ชันอะไรที่ตอบสนองอีกไหมครับคุณปอม
ต้องบอกว่าทีเด็ดมันก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อพวก Air Mirroring
อ่าฮะ
นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถอย่าง Android เนี่ย
ครับ
ปล่อยสัญญาณภาพ แบบไม่ต้องเสียบสายสะท้อนหน้าจอทั้งภาพและเสียง
อ๋อ สะท้อนภาพและเสียงด้วย
ตรงนี้ได้เลย ใช่แล้วแล้วมี Apple CarPlay Android Auto เพราะฉะนั้นเดินทางไปไหน
ยอด
Google Map
ครับ
แล้วก็มี ยู เอส บี สอง พอร์ตเพราะฉะนั้นจะเสียบ external hard disk
อืม
หรือจะอะไรก็สามารถรองรับได้ทั้งหมดเลย
เรียกว่าที่สุดแห่งความบันเทิงทั้งโลกออนไลน์และออฟไลน์อยู่ที่ปลายนิ้วสัมผัสของคุณละกับผลิตภัณฑ์ของ KENWOOD ในรุ่นของ เก้าหนึ่งเก้าศูนย์ ตัวนี้ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะลองดูก็อย่าลืมนะครับศึกษาวิธีการรื้อคอนโซล แล้วก็อุปกรณ์ของท่านนะครับจากคู่มือก็ได้หรือจากคลิปอื่นก็ได้นะครับเพื่อจะได้เป็นความปลอดภัยในการอ่ารื้อแล้วก็ถอดได้อย่างถูกวิธี
ครับ ครับ จะได้ไม่เกิดความเสียหายกับรถของท่านเองแอบ
ใช่นะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมนะครับรู้สึกมีความสุขใจมากครับที่ได้ชำแหละรถของเพื่อนเป็นชิ้นๆแบบนี้ <laughs> อ๋อเหรอ
ถามเขาด้วย อ่ามีความสุขสนุกกันต้องบอกว่าสนุกกันเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เรา
อ่ะ
DIY กัน
ครับ
นะครับก็ครบถ้วนละ
เหมือนสมัยตอนเป็นวัยรุ่นอ่ะมีความรู้สึกสมัยตอนวัยรุ่นว่าเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปให้เพื่อนทำอ่ะสมัยนั้นอ่านะฮะแล้วก็รู้สึกว่าเออพอมันมันดีขึ้นมันอัพมันแรงขึ้นแล้วมันรู้สึกมีความสุขใจ
ครับ อืม ใช่ ครับ ใช่แต่สิ่งหนึ่งที่ได้จากการทำ DIY กันวันนี้
ใช่
มีความรู้สึกว่าถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่พร้อมหรือไม่มีเครื่องมือและไม่มั่นใจยังไม่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการต่อไฟ
อ่ะฮะ ยังไม่มั่นใจ อืม ครับ
ไปใช้ตัวแทนจำหน่ายของเราทั่วประเทศดีกว่า
บริการของตัวแทนจำหน่ายของเราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญของ KENWOOD นะครั่บทั่วทุกมุมทุกสารทิศของประเทศไทยเลย
ใช ครับ ใช่
นะฮะฉะนั้นแล้วก็เพื่อความบันเทิงและความปลอดภัยของคุณทุกท่านนะครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อของ KENWOOD ก็ KENWOOD THAILAND ทาง Facebook นะครับแล้วก็ YouTube ก็เป็น KENWOOD Thailand ครับผม
อ่ะแล้วก็ฝากด้วยครับสำหรับร้านของผมนะครับท่านใดจะมาใช้บริการในย่านของจังหวัดนครปฐมและก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับร้าน Sound Talent นะครับเครื่องเสียงรถยนต์นครปฐมพิมพ์มาในเพจเลยหรือจะโทรมาหาผมก็ได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด หก หก แปด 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 เจ็ดครับ
โอเค วันนี้ก็ครบถ้วนครับยังไงขอบคุณมากๆครับท่านครับ
ครับ ครั้งหน้าเราจะทำอะไรและมีอะไรมาอวดคุณที่รักทุกท่านติดตามกันได้เลยนะครับบ๊ายบาย
KENWOOD, the all-in-one.